สวัสดีค่ะ ลองมาเบิ่งว่ามันปูหม่องนี้เพิ่นออกแล้วยัง ออกแล้วเด้อล่ะค่ะ เนี่ย เนี่ย แต่ยังออกบ่ทันหลาย พุ่นน่ะ ปกติมันปูสิออกมาเดือน เดือนกรกฎา นี่ค่ะ สิพาย่างต่อก่อน หาพ้อเห็ดอื่นอีกค่ะ อันนี้อิหยังนอนี่ อันนี้เห็ดอิหยังบุ เนี่ย บ่กล้าย่างต่อ มันเป็นตาย้านโพดค่ะ ทางล่างยังบ่มืด แต่ว่าอยู่ทางนี้มันมีใบไม้หลาย มันมืด มืดอีหลีแล้วบ่มีฮอยคนขึ้นมาเด้ค่ะ บ่กล้า บ่กล้าย่างต่อ กะสิลงไปแล้วบาดนี้ค่ะ บ่ บ่ บ่กล้าอีหลี จะพาเดินดูกอรูบับนะคะ อันนี้ก็กอใหญ่ กอใหญ่มากแต่ว่าใบ ใบไม่สวยแล้ว จะพาเดินดูว่าจะมีอยู่อีกกี่กอ อุ้ยผักกาดม้า ผักกาดม้ายาวเฟื้อยเลย งามมากเลยค่ะ แต่เจ้าของเขาไม่ออกมา รูบับไม่สวยแล้ว ครั้งที่แล้วมารูบับงามมาก รู้สึกว่าเขาจะตัดทิ้ง เขาไม่ได้ใช้ โอ้ยนี่ไง เป็นผลด้วย นี่ เป็นเมล็ด อันนี้ไม่ใช่สตรอเบอรี่ป่านะคะ อินเดียนสตรอเบอรี่นะเนี่ย อุ้ย นี่ไงใบใหญ่ๆ ที่พามาดูครั้งนั้นน่ะ เท่าถาดเลย รู้สึกได้ยินเสียงเขาอยู่ข้าง ข้างหลัง ให้เขาเดินมาเถอะ อุ้ยกระเทียม ไม่เจอเจ้าของอะ อยากกิน อยากกินใบกระเทียม ดูสิเนี่ย อยากกินใบจริงๆนะคะ ชอบกินใบกระเทียม ส่วนอันนี้เป็นต้น ต้นรักฝรั่ง อุ้ย สีสวย ไม่เห็นอีกแล้ว กระเทียมป่า ต้นนี้ ต้นนี้กินได้นะคะ แต่ว่ามันไม่อร่อย ดอกมันจะเป็นสีเหลือง แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเม็ด หน่อไม้ฝรั่ง โอ้โห จะให้ดูต้นเนี้ย ต้น ต้นใหญ่ เขาไม่ออกมาค่ะ เลยไม่เห็น ถ้าเขาออกมาจะได้ขอใบกระเทียม เนี่ยอยากกินเนี่ย เนี่ย อยากกินมากเลยเนี่ยค่ะ มาทีไรก็ไม่เจอเขา นี่เป็นกอที่สอง กอที่สาม กอที่สี่นะคะ รูบับ น่ะก้าน นี่นะก้านค่ะ เสียดายอะเจ้าของเขาไม่อยู่ เจ้าของไม่อยู่ค่ะ ที่มี รูบับน่ะ แล้วนี่ผักชีลาวนะคะ แล้วดูสินะ มาตรงเนี้ย <laughs> แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ มาตรงนี้ โอ้ย เสียดาย มาสองครั้งแล้วไม่เจอเจ้าของเขาเลยค่ะ เจ้าของเขาใจดี อะ อะไรเนาะเนี่ย ไหนลองเขี่ยที่ถ้าเป็นเห็ดผึ้ง อุ้ย อุ้ยเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งค่ะ เห็นไหม เมืองนี้มีเห็ดผึ้ง แต่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดผึ้งที่กินได้หรือเปล่า เนี่ยค่ะ เป็นเห็ดผึ้งนะ อาจจะเป็นเห็ดผึ้งที่เป็นพิษ อุ้ย เมืองนี้มีเห็ดผึ้งนะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ หม่อนเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมเขาไม่เก็บ <laughs> ดกมาก ดำเต็มพื้นเลย มันดกจริงๆ มองตรงตอนอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ในใน วิดีโออาจจะมองไม่เห็นแต่ว่ามันดกมากค่ะ <laughs> ดกจริงๆ ดูสิ เหมือนมาหวดเลย สีเหมือนกับช่อมาหวดเลย มองมันมองไม่เห็น อุ้ยดูค่ะ ดูสิ กิ่งโน้มมามีแต่หม่อนทั้งนั้นเลยค่ะ ดำเต็มพื้นเลย จะให้ดูนะ นู่นน่ะ นู่นน่ะค่ะ หม่อน <laughs> ลูกหม่อนทั้งนั้นเลยนะน่ะ <laughs> ชอบมองกา ชอบมองค่ะ เดินหากินไส้เดือน นู่นน่ะ อยู่ในสนามก็มี นั่นน่ะ ได้กินแล้ว อุ๊ยเห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เห็ดนะเนี่ย เห็ด ไม่น่าจะเป็น Chicken of the Wood อุ๊ย ตรงนี้อีกเนี่ยค่ะ น่าสนใจนะ คือเห็ดอะไรเนาะ อืม เป็นเห็ดที่แปลกค่ะ น่าสนใจมากเลยเนี่ย ส่วนอันนี้ อะไร เห็ดอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย น่าสนใจ เป็นเห็ดนะเนี่ย <laughs> นั่นอยู่หลังบ้าน ของคนนะนั่นนะคะ นั่นไงลูกกวาง นี่น่ารักจัง น่ารักจัง นั่นแม่กวาง โห อยู่ไม่หาไม่ไกลจากกวางน้อยตัวนั้นค่ะ มันจะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะมีเฟิร์นอยู่เต็มเลย แล้วถัดไปนั้นมันจะเป็นแม่น้ำนะ มองไม่เห็นว่าแม่กวางหันมาหรือเปล่า เฮ้ย ไปแล้ว ตามสิ ดำ ดำ น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลยดำ โอ้โห อ้าปากหาว นอนสบายเลย ดำ ดำ นั่นแน่ <laughs> ดำ ดำ เมา มองอะไรเหรอ มองนกเหรอ มองนกเหรอ ไม่ต้องใช้เสียงดนตรีเลย ใช้เสียงรถนี่แหละค่ะ <laughs> ดำ แมว เชื่องมาก ตัวนั้นก็เชื่อง ไว้พบกันอีกนะดำนะ ดำ ไว้พบกันอีกนะ บาย ไว้พบกันอีกนะ นะ นั่น